นักแสดงรุ่นใหญ่ลั่น ถ้าอาจารย์ไพศาลทำให้เดินได้จะไปกราบถึงที่ ขอบคุณหนุ่มที่ช่วย จากที่ทราบกันดีว่านักแสดงหนุ่มชื่อดังเมฆวินัยไกรบุตร ตอนนี้กำลังป่วย ล่าสุดเพื่อนสนิทอย่างหนุ่มคงกระพันได้เล่าเรื่องราวผ่านรายการแฉ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม มีบางช่วงเผยถึงเรื่องเหลือเชื่อของอาจารย์ไพศาลแสนชัย นิมิตสื่อสารกับสวรรค์นรก รู้เจ้ากรรมนายเวรทุกคน เล่าว่าพี่เมฆวินัยไกรบุตร พี่หนุ่มก็ขอร้องอาจารย์ให้ช่วยหน่อย อาจารย์ก็บอกงั้นเร็วเลย วันพระอาจารย์จะเข้านิมิต อาจารย์เข้านิมิตทุกวัน แต่ถ้าเป็นป่วยหนัก ลักษณะของพี่เมฆต้องวันพระ คือพี่เมฆก็กังวลจะขออาจารย์ให้ช่วยไหม พี่เมฆเขาเป็นคนนับถือศาสนาอิสลาม ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อเรื่องแบบนี้ไหม อีกอย่างที่ผ่านมาเขาไม่สบายก็มีคนช่วยด้านแพทย์ทางเลือกมากมาย สุดท้ายก็ทรุดหนัก พี่หนุ่มบอกว่าอันนี้พี่เมฆไม่ต้องกินยาอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องเสียเงินอะไรทั้งสิ้น พี่เมฆก็รอ การที่เราขอขมาใครก็เป็นเรื่องดี ชื่อยังไม่ออกต้องรอ ขณะที่เมฆได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรม เผยว่าอาจารย์ไพบูลย์จังหวัดลำพูน บอกสิ่งดีๆมาที่ผม อาจารย์ไพศาลแนะนำให้ไปกราบพระห้าวันรอบๆกรุงเทพ ดีใจครับ ขอบคุณอาจารย์ไพศาลมากครับ ขอบคุณพี่หนุ่ม ถ้าเกิดเดือนหน้าไหว้ครบห้าวัด แล้วอาจารย์ทำให้ผมเดินได้วิ่งได้ ครอบครัวไกรบุตรไปกราบที่ลำพูนเลยครับ